สวัสดีครับ สวัสดี วันเสาร์ที่ 8 นะครับ วันเสาร์ที่ 8 ก็นี่สายแล้วเมื่อเช้านี้มีคนมาดูพระนะครับ แล้วก็แบ่งปันกันไป กาแฟมันเน้นขมจริงๆ ก็มาพูดถึง พรุ่งนี้ผมจะไปวัดพนมรอกนะครับ แต่จะไปรับพระนะครับพอดี มีคนหาให้อีกแล้วมีคนรับพระ นี่ วัดพนมรอกนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิม นี่เหรียญ 2483นะครับเหรียญทวีภาคีที่ออกวัดพนมรอกนะครับนี่หลวงพ่อขาหลวงพ่อเดิมและนี่หลวงพ่อขายนะครับนี่นั่งคู่กันเหรียญนี้หลายแสนนะทุกคนให้การยอมรับเพราะฉะนั้นวัดพนมรอกมีที่มาที่ไปที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากดูโลหะดูพิมพ์ทรงดู แล้วก็ศึกษาเข้าใจดูประวัติศาสตร์ในการสร้างดูโบสถ์ ดูจารึก2468นะครับแล้วก็เป็นโบสถ์ที่หลวงพ่อเดิมท่านสร้างเพราะฉะนั้น อย่าคิดมากอย่าคิดมากอย่าคิดมากนะครับผมนี่เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อนะครับนี่เชื่อในสิ่งที่ตาเห็น เชื่อแล้วก็ศรัทธา เชื่อแล้วก็ศรัทธานะครับเชื่อแล้วก็ศรัทธานี่สายวิทยาศาสตร์เขาก็ตรวจสอบกันไปนี่ว่าโลหะถึงไหม นี่นะครับนี่องค์นี้สวยงามมากนะครับนี่พิมพ์ A จมูกชมพู่ฐานสูงนิยมนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีลูกกระเดือกนะครับพิมพ์นี้ สวยงามมากนี่ผมจะไปเลี่ยมนะครับผมจะไปเลี่ยมนะครับพุทธคุณก็ ครอบจักรวาลนะครับประสบการณ์ คนที่อยู่ละแวกนั้นก็ที่ใช้ ของกุนี้นะครับกุวัดพนมรอกก็ดื่มตาอาปากกันได้นะครับค้าขาย ขายดิบขายดีกันแล้วนะครับนี่เพราะฉะนั้นพุทธคุณหรือว่าประสบการณ์นี่เมตตามหานิยม นี่ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องคิดมากนะครับแบ่งปันกันรับประกันแท้ออกจากโบสถ์นะครับออกจากโบสถ์ วันพรุ่งนี้ผมจะไปโบสถ์นะครับเอ้ยวันพรุ่งนี้ผมจะไปวัด ก็ไปรับพระอีกอันนี้ก็ชุดที่เหลือนะครับชุดที่ยังไม่ได้แบ่งปันกันที่พอแบ่งปันกันได้ก็ แบ่งปันกันไปในราคา 8,000 บาทนะครับรูปหล่อ นี่มีไม่เยอะมีไม่เยอะหรอกก็แบ่งกันไปพอสมควรแล้วมีไม่เยอะนะครับนี่ ตียุงนะครับ ตียุง มาเริ่มแบ่งปันกันเริ่มแบ่งปันกันตามรายการนะครับรายการละ 8,000 บาทสวยๆหน้าแจ่มๆนี่ผมคัดให้ดูแล้วนะครับนี่ที่วัดก็มีนะครับที่วัดที่มีนะครับแต่มี แผงวางกันอยู่นะครับก็เปิดจำหน่ายกันอยู่แต่ก็หาดูกันเอานะครับราคาก็จะสูงหน่อยแต่หน้าตาไม่ค่อยชัดนะครับผมไปทุกวันผมไปแทบทุกวันวันนี้ไม่ไปพรุ่งนี้จะไปนะครับ นี่ หน้าตาชัดๆอย่างนี้นี่จะไม่ค่อยมีนะครับนี่ คมๆชัดๆเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลหรือว่าพระเนี่ยเขาก็ดูที่ความคมชัดเนาะความคมชัดหน้าตาเพราะฉะนั้นนี่ ไม่ว่ากันนะครับใครแบ่งปันเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่ผมแบ่งปัน 8,000 บาทรับประกันแท้นะครับ รับประกันแท้สวยๆเดิมๆนะครับนี่คือเดิมๆดำๆเดิมๆเลย นะครับผมนี่อ่ะ รายการที่1ครับ หน้าตายิ้มๆจมูกโด่งๆชมพูอย่างนี้เลยหน้าไทยนิยม ฐานสูงนิยมนะครับ นี่รายการที่1ครับ นี่ เช่าหาจากผม สบายใจได้ผมรับประกัน แท้ตลอดชีวิตนะครับบางคนก็พิมพ์มารับประกันจนลูกบวชเลย <laughs> แท้แน่นอนผมไม่ผมไม่มีลูกไม่รู้ ไม่มีลูกชายนะครับไม่มีลูกมีแต่ลูกสาว มีแต่ลูกสาวเอาหลานเนี่ยหลานหลิงก็ยังไม่รู้เลยจะเป็นชายเป็นหญิงนะเดี๋ยวมันจะนานเกินไปเอาแค่ตลอดชีวิตก็พอนะก็ตลอดชีวิตก็พอนะครับ นี่เอาแค่ตลอดชีวิตก็พอนะครับนี่เลยนะครับนี่เดิมๆหน้าตาชมพูนะครับ ผมเริ่มทำกุนี้ตั้งแต่วันที่7นะครับนี่ผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงครับผ่านมือผม 400-500 องค์แล้วนะครับผม 400-500 องค์แล้วนะครับทีมทรงผมจำได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ต้องดูมากมายแค่จับก็รู้นะครับเนี่ยแค่จับก็รู้ไม่ต้องส่องมากมายดูจนชินแล้วครับ ดูจนชินนะครับนี่ มีกี่พิมพ์มีกี่แบบมีอ้วนมีบึกมีล่ำ เมื่อก่อนนะครับตอนที่ผมแรกๆนะผมว่าอยู่นะแต่ผมไม่ได้บอกใครนะผมพยายามบอกในอยู่ทุกคนนะครับว่าองค์นี้ถ้าจำได้ย้อนดูได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าองค์นี้อุดมสมบูรณ์มากอวบอิ่มอุดมทรัพย์เลยนั่นแหละคือล่ำบึกนะครับล่ำบึก นี่ นี่รายการที่2ครับนี่เลยนะครับแท้ๆเดิมๆนี่เลยหลวงพ่อเดิม กุวัดหนองโพนะวัดพนมรอกนะครับกุวัดพนมรอกนะครับผม99ปีออกจากโบสถ์นะครับ นี่2468นะครับ2468สวยๆเนื้อสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ พุทธคุณนี่ไม่ต้องพูดถึงครับหลวงพ่อเดิมนะครับลองดูไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเมื่อวานนี้ผมก็แบ่งปันพี่ท่านหนึ่งไปนะครับอยู่สหรัฐอเมริกา เช่าลูกกระเดือกผมไปนะครับเช่าลูกกระเดือกผมไปนี่ยังมีบิลอยู่เลยนะครับนี่ ส่งให้นะครับ นี่เลยนะครับนี่ สหรัฐค่าส่งนี้ ดูดิครับ 1,850 บาทเลยนะครับนี่รวมเลยนะครับนี่วันที่7เห็นไหมครับเดือน6นี่ส่งไปที่สหรัฐอเมริกาเลยนะครับนี่เลย นี่ ไม่ได้ดูชื่อไม่ต้องดูชื่อเขานะครับนี่ชื่อผมนะครับผู้ส่งนะครับ นี่ผมส่งนะครับสหรัฐผมก็ส่งนะครับ ผมก็ส่งนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับสบายใจได้นะครับผมส่งทุกท่านผมส่งทุกท่านนะครับผมส่งทุกท่าน นี่รายการที่2ครับ 8,000 บาทนะครับ นี่เบอร์โทร ID Line เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับเบอร์โทร ID Line เพิ่มได้เลยนะครับดูภาพกันตรงๆนี่จะได้ตรงปกปิดก็ตามรายการรายการละ 8,000 บาทนะครับนี่สวยๆดำๆเลยนะครับองค์นี้ สมบูรณ์สวยงามมากนะครับองค์นี้สวย หน้าตาคมชัดนะครับ หน้าตาคมชัดจมูกเป็นชมพู่ฐานสูงนิยมนะครับฐานสูงนิยม แบ่งปันของแท้ๆสบายใจครับแบ่งปันแท้ๆของสบายนี่น้ำทองกระจายเลยนะครับองค์นี้เชื่อผมได้เลยเนี่ย เหลืองๆอย่างนี้ผมล้างมาเยอะ ผมล้างมาเยอะนะครับที่ผมล้างนะเหลือองค์นี้องค์เดียวผมล้างมาประมาณ 5-6 องค์นะนอกนั้นคุณเห็นนะมาแบ่งปันผมไปหมดเลยมาที่บ้านเลยนะครับมาที่บ้านเลยนั่งคุยกันกินกาแฟแล้วก็แบ่งปันไปนี่เหลือองค์เดียวแล้วนะผมล้างองค์ไหนนี่เป๊ะเลยนะครับเพราะฉะนั้น นี่จากการดูของผมนะครับดูของผมก็จะดูเนี่ยอย่างเงี้ย นี่มีเหลืองๆพ้นดำออกมาอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเหลืองๆพ้นดำออกมาอย่างนี้แหละน้ำทองกระจาย น้ำทองกระจายเลยนะครับนี่เลยนะครับ อันนี้สวยนะครับสวยมากได้เดิมๆนี่คราบเคลือบยังอยู่เลยนะครับขายแคนทรงแคนไซส์นี่นิ้วทงนิ้วเท้าชัดเจนเห็นไหมครับ สวยงามองค์นี้สวยสวยมาก รายการที่3นี่แล้วก็เบาๆนะครับ 8,000 บาทนี่เบานะครับลองเช็คที่อื่นดูได้เลยนะครับลองเช็คดูนะครับไม่ต้องเชื่อผมลองเช็คดูนะครับนี่พูดคุยกันได้สบายๆนะครับแบ่งปัน 8,000 บาทรายการที่3ครับ ที่3นะครับ รายการที่4ครับนี่ อย่างมีรายการของช่องของคุณของผมขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับผมขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับช่องคุณพี่ต่อนะครับคุณต่อทูตสวรรค์นะครับก็ได้นำไปตรวจศักยภาพกล้อง 1000X นะครับกับอาจารย์หนึ่งเก่งกาจหรืออะไรนี่แหละครับผมขออนุญาตใช้ชื่อนะไม่นี่นะครับเป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจเช็คนะครับพระสมลุงสมเด็จหาอายุนะครับก็ยืนยันนะครับว่าอายุประมาณ 90-100 ปีก็สอดคล้องกับที่วัดครับที่วัดสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้ครับสบายใจได้ นี่สบายใจได้โลหะตรวจถึงไม่มีใครที่จะหลอกเครื่องได้นะครับเครื่องได้ขนาดสแกนเป็นทองมันก็ยังสแกนได้เลยครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ นี่ไม่ต้องห่วงครับ คมชัดนะครับฐานสูงนิยมจมูกชมพูครับ รายการที่4ครับผมรายการที่4 แล้วพอตรวจไปก็มีแคนทรงแคนไส้มีอะไรปกคลุมอ่ะ ถึงอายุอานามนะครับ90 ปีถึง100 ปีก็ตรงกับวัด แล้วก็มีพระปิดตาเขาบอกมีผสมแร่เหล็กไหลด้วยนะ ผสมเหล็กไหลด้วยนะ ก็ลองดูครับนี่หน้าตาคมชัดนะครับผมเน้นหน้าตานะครับหน้าตาคมชัดมีปากมีตามีจมูกนะครับนี่โลหะความเก่าได้นะครับความเก่าได้ นี่เลยนะครับ นี่สวยงามนะครับนี่เป็นไงเก่าเดิมๆเลยนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับอย่างนี้ไม่เดิมไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ นี่น้ำทองกระจายเดิมๆอย่างนี้ สวยๆนี่คือรอยตะไบนะครับรอยตะไบ นี่ รายการที่5ครับรายการที่5นะครับ รายการที่6ครับ นี่หน้าไทยจมูกชมพู่นะครับหน้าไทยจมูกชมพู่ฐานสูงนิยมดูคราบกุคราบเก่ายังอยู่เลยนะครับดินยังอยู่เลยนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับ ได้เดิมๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับเดิมๆสวยๆ นี่เลยนะครับเก่าๆอย่างนี้เลย นี่เลยนะครับรายการที่6ครับรายการที่6ครับผมร้อนแรงนะครับร้อนแรงมากๆเลยราคาไม่มีลงครับพุ่งทะยานขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่สบายใจได้ของก็น้อยลงพระก็น้อยลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวกลไกการตลาดก็จะเกิดขึ้น ดูตัวอย่างได้เลยครับ กุหนองหลวงอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นแสนนะครับเป็นแสนนะครับอายุเวลาการไปพระมีน้อยคนต้องการมากขึ้น <coughs> การตลาดก็เข้ามานะครับนี่ รายการที่7ครับนี่เลยนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับดูคราบดินคราบอะไรยังอยู่เดิมๆนะครับไปล้างเอานะครับนี่นิ้วทงนิ้วเท้าชัดเจนนะครับ ไปล้างเอานะครับไม่ล้างก็เดิมๆอย่างนี้แหละสุดยอดนะครับนี่เลย นี่ ดำๆเลยนะครับ นี่หน้าตาจมูกชัดเจนนะครับ นี่รายการที่7ครับ 8,000 บาทครับปิดได้เลยนะครับโอนนะครับ 8,000 บาทนะครับปิดได้เลยนะครับ 8,000 บาทรายการที่7รายการที่8ครับนี่ หน้าไทยนะครับจมูกชมพู่นี่เลยนะครับ หน้าไทยนะครับจมูกชมพู่ นี่เลย สวยนะครับพิมพ์ทรงดีนี่ตัวหนังสือคมชัดอ่านได้เลยนะครับดำดำจมูกปากตา นี่เลยได้เดิมๆนะครับคราบดินคราบเก่ายังอยู่เลยไหมครับ นี่เดิมๆอย่างนี้นะครับ เขาข้ามหมื่นกันแล้วนะครับแต่ผมยังนะครับผมยังไม่เอาเปรียบใครนะครับยังเอาแบบสมน้ำสมเนื้อเอาพอดีที่จะแบบบางๆกันอยู่นะครับในราคา 8,000 บาทครับผม รายการที่8ครับ ตามภาพเลยนะครับดูกันให้สะใจนะครับดูกันตามภาพเลยนะครับ ผมทำคลิปหลวงพ่อเดิมมานี่ตั้งแต่วันที่7นะครับนี่ยังไม่มีหยุดนะครับผมมีทุกวันนะครับผมมีทุกวันแบ่งทำวันละนิดวันละหน่อยนะครับเพราะผมไปวัดแทบจะทุกวันนะครับเมื่อวาน ไม่ได้ไปไปวันก่อนไปวันที่6ไปวันที่6นี่เมื่อวานไม่ได้ไป วันนี้ไม่ได้ไปพรุ่งนี้จะไปนะครับพรุ่งนี้จะไปวันอาทิตย์พรุ่งนี้จะไปนะครับนี่คราบยังอยู่เลยนะครับ นี่ ช่วงแรกๆไปแทบทุกวันนะครับไปรับพระนะครับมีน้องๆเขาหาให้นะครับนี่ เขาหาให้แล้วก็ไลน์มาดูนะครับดูภาพแล้วก็ไปแบ่งปันกันมา แล้วก็ผมไปแบ่งปันต่อนะครับเผยแพร่ พุทธคุณของท่านหลวงพ่อเดิมนี่ผมนับถือนะครับสุดยอดแน่นอนเลยนะครับสุดยอดแน่นอน นี่เลยนะครับนี่ รายการที่9ครับนี่เลยนะครับรายการที่9นะครับ ก็มีคนเอามาให้ผมโทรเข้ามาดูแล้วก็โทรเข้ามาแบ่งปันให้ผมนะครับแต่บางคนก็ สูงเกินไปนะครับ <laughs> ผมบอกเลยว่าสูงเกินไปผมแบ่งปัน 8,000 บาทจะมาแบ่งปันผมองค์ละหมื่นผมก็เลยโอ้โห พี่ก็ดูคลิปผมแล้วก็ได้เบอร์โทรจากคลิปผมก็พี่ก็ต้องดูหน่อยนะไม่ใช่ดูหน่อยนะครับไม่ว่ากันไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันผมก็ตอบไปว่ารอให้ราคาเขาขึ้นไปขนาดก่อนแล้วมาแบ่งปันผม ถ้าใครราคาที่แบบ เบาๆต่ำกว่านี้ลงมาแล้วก็ดูกันที่หน้าตาก็ยังพอไหวนะครับยังพอไหวกัน <laughs> ยังพอไหวกันนะครับนี่ รายการที่10ครับคราวนี้เป็นหน้าฝรั่งนะครับหน้าฝรั่งนะครับสวยมากนะครับนี่พิมพ์บีหน้าฝรั่งนะครับนี่จมูกโด่งเลยหน้าตาคมชัด นี่เลยนะครับผิวพรรณนี่ดำสวยงามเลยนะครับนี่เลยนะครับ นี่สวยๆอย่างนี้นี่ผมบอกเลยแล้วว่าหายากนะครับหายากแล้วหายากมากๆแล้วทุกคนนี้ไปกระโดดไปข้ามหมื่นกันหมดแล้วนะครับผม นอกนั้นมีก็มีแต่ดูไม่ดีทั้งนั้นนะครับแต่ผมยังแบ่งปันให้สบายๆยังเบาๆกันอยู่นะครับ ยังเบาๆกันอยู่นะครับนี่ รายการที่10ครับดูได้เลยนะครับแบ่งปันกันตามภาพนี่เลยอ่ะนั่นแหละเบอร์โทร ID ไลน์ครับผมรับประกันแท้นะครับรับประกันแท้ นี่ รับประกันแท้เลยครับผมอ่ะรายการที่10แล้วรายการที่11ครับ นี่ หน้าฝรั่งนะครับหน้าฝรั่ง หน้าฝรั่งพิมพ์บีนะครับตัวนี้น้ำทองกระจายเลยนะครับบอกเหลืองๆอย่างนี้ผมบอกเลยว่าทองกระจาย นี่เลยนะครับหน้าฝรั่งผิวเดิมๆนี่ดินกึบคาบยังอยู่เลยนะครับเดิมๆหน้าฝรั่งนะครับ สวยงามมาก นี่เป็นเอกลักษณ์นะครับจมูกจะโด่งๆยาวๆนี่เลยหน้าฝรั่งนะครับ ที่จริงก็เป็นหน้าหนุ่มนั่นแหละนะครับผมแต่ ก็ไม่ว่ากันนะครับเอาที่เขาพิมพ์เขาแจ้งมาก็แล้วกันนะครับนี่ พิมพ์บีนะครับหน้าฝรั่ง รายการที่11ครับสวยๆครับ แบ่งปันกัน 8,000 บาทครับผม รายการที่12ครับนี่ หน้าฝรั่งนะครับฐาน พิมพ์บีฐานสูงนะครับหน้าฝรั่ง นี่น้ำทองดีนะครับตัวนี้น้ำทองดีอย่างนี้ นี่เลย น้ำทองดีเลยแหละองค์นี้ รายการที่12ครับหน้าฝรั่งนะครับ รายการที่13ครับนี่หน้าฝรั่งฐานกลางครับฐานกลาง นี่จมูกจะเอียงๆนิดนึงนะครับสวยๆโด่งๆนี่หน้าฝรั่งนะครับพิมพ์บี เดิมๆนะครับออกจากดินยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับนี่คราบดินคราบอะไรยังฝังอยู่เลยนะครับ นี่เลยดำๆสวยๆนะครับหน้าฝรั่ง นี่รายการที่13ครับ รายการที่14ครับนี่ อันนี้หน้าไทยหน้าไทยเอาหลงมานะครับนี่หน้าไทยฐานสูงนิยมนะครับนี่คราบดงคราบดินยังอยู่เลย นี่จมูกชมพู่เลยนะครับชัดเจนนะครับชัดเจน นี่ชัดเจนนะครับ รายการที่14ครับ รายการที่15ครับนี่หน้าฝรั่งนะครับ นี่ น้ำทองนะครับเหลืองๆเนี่ย โผล่กระจายเลย นี่รายการที่15นะครับรายการที่15นี่ หน้าฝรั่งพิมพ์บีนะครับสวยงามครับ รายการที่15ครับ รายการที่16ครับนี่หน้าฝรั่งนะครับองค์นี้นี่เลยนะครับ องค์นี้น้ำทองกระจายเลย นี่ผิวอย่างนี้เลยนะครับนี่เหลืองๆพ้นออกมา สวยงามนะครับสวยงาม นี่เลย รายการที่16ครับ17ครับ นี่หน้าฝรั่งนะครับสวยๆเลยดูผิวพรรณนะครับแดงๆเข้มๆเลยนะครับสวยงามนะครับสวยงาม รายการที่17ครับ17ครับนี่18ครับนี่เอาดำๆเลยนะครับนี่เลย หน้าฝรั่งนะครับพิมพ์ B 18ครับ รายการละ 8,000 บาทนะครับนี่ แบ่งปันกันพุทธคุณไปใช้นะครับมานี่ที่ร้อนแรงเลย นี่ ปิดตา ผมมียันจมกับยันนูนนะครับนี่อันนี้ยันจม นี่ยันจม นี่เลยนะครับ 3,000 บาทครับปิดตานี่ร้อนแรงมากผมเลือกให้แล้วนะครับนิ้วไม้นิ้วมือชัดเจนเห็นไหมครับ นี่นิ้วมือชัดเจนนะครับนี่เลย นี่ผมจะดูตัวที่นิ้วมือนะครับพระปิดตาเนี่ยส่วนรูปหล่อเนี่ยผมอยู่ที่หน้าตานะครับนี่ นิ้วมือชัดเจนนะครับแล้วก็องค์ประกอบโดยรวมชัดเจน รายการที่19นะครับองค์อกดำหน่อย รายการที่20นะครับออกเหลืองหน่อย รายการละ 3,000 บาทนะครับพาปิดตาปิดได้เลยนะครับ แล้วก็มีนี่ยันนุนยันนูนคันนี้ยันนูนนี่ยันเขาจะนูนขึ้นมาอย่างนี้นะครับเนื้อเดิมๆเก่าๆดำๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ยังไม่ได้แตะต้องอะไรมากมายผิวเดิมๆสวยๆนิ้วมือชัดเจนนะครับนิ้วมือชัดเจน นี่เห็นไหมครับ นิ้วมือชัดเจนเป็นยันนูนนะครับพุทธคุณเมตตามหานิยมนะครับประสบการณ์เยอะแยะแล้วนะครับ รายการที่21 22นี่เป็นยันนูนนะครับ21 22 23 24เป็นหลวงพ่อคล้ายนะครับพิมพ์เล็กนะครับนี่เลยเนื้อเข้มๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ ศิษย์ผู้น้องหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่23 24นี่เลยนะครับ25รายการสุดท้ายนี่ องค์นี้ 17,000 บาทนะครับนี่องค์หนึ่งนี่สเป็นรูปหล่อ นี่อันนี้น้ำทองกระจายเลยนะครับเหลืองๆอย่างนี้ พิมพ์ล่ำบึก พิมพ์ล่ำบึกพิมพ์ใหญ่ นี่ล่ำบึกยังไงดูสิครับ เห็นไหมครับ ผิดกันเลยนะครับล่ำบึก นี่ 17,000 บาทล่ำบึกนะครับนี่เห็นไหมดูดิ แขนโอ้โหเป็นไงครับศีรษะเป็นไงครับบึกกว่ากันเลยลำคอเห็นไหมครับ ช่วงหลังนี้ล่ำบึกนะครับนี่คือล่ำบึก นี่รายการที่25เนี่ยล่ำบึกและมีลูกกระเดือกเห็นไหมครับ หายากสุดๆหน้าไทยจมูกชมพู่ มีลูกกระเดือกแล้วก็ล่ำบึกนะครับนี่เลยนะครับนี่สวยงามมาก ได้เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับนี่สวยงามมาก สวยงามมาก 17,000 บาทนะครับคนอื่นนี่น่าจะข้าม 30,000 ไปแล้วนะครับแต่ผมไม่เป็นไรผมไม่เอื้อมไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมเอื้อมไม่ถึงขนาดนั้นนะครับนี่มีลูกกระเดือกนะครับ พิมพ์นี้หายากสุดๆนะครับ พิมพ์ A พิมพ์ A มีลูกกระเดือกจมูกชมพู่แล้วยังไม่พอร่ำบึกอีกนะครับหายากสุดๆนะครับแค่ร่ำบึกเฉยๆก็หายากแล้วนะครับนี่มีลูกกระเดือกอีกนะครับนี่เพราะฉะนั้นก็สมราคานะครับอะไรที่หายากๆก็ต้องสู้กันหน่อยนะครับสู้ผมก็ปล่อยผมปล่อยไปเมื่อวานนี้3องค์นะครับลูกกระเดือก นี่ก็องค์สุดท้ายเมื่อวานนี้มี3องค์วันนี้เหลือ1องค์แล้วเหลือ1องค์ปล่อยไป2นะครับปล่อยไปสหรัฐอเมริกาองค์หนึ่งนะครับ อ่ะ ตามนี้แบ่งปันกันนะครับแบ่งปันกันขอบคุณครับสำหรับวันนี้กดติดตามนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปวัดผมอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วผมจะเอามาแบ่งปันอีกนะครับแต่ไม่รู้ว่าราคาจะยังไงนะครับต้องตามกลไกการตลาดนะครับแต่วันนี้ผมแบ่งปันในราคา 8,000 บาทกับปิดตา 3,000 บาทหลวงพ่อคล้าย 3,000 บาทองค์สุดท้ายที่มีลูกกระเดือก 17,000 บาทนะครับขอบคุณครับ